สวัสดีค่ะก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแล
สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะนุกมาชวนทำนมสีฟ้าทานก่อนนอนนะคะ1ชั่วโมงนะคะช่วยให้คุณหลับสนิทนะคะรวมถึงนะคะบำรุงตานะคะป้องกันโรคต้อกระจกได้นะคะก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะทางหารทำนมสีฟ้ากันนะคะสำหรับคนที่นอนไม่หลับนะคะง่ายนิดเดียวค่ะก็ใช้นมนี่นะคะนมสดรสธรรมชาตินี่ค่ะรสจืดนะคะนมสดรสจืดนะคะ1แก้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะใส่ดอกอัญชันไปถ้าเป็นดอกสดนะคะมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมเราดึงออกค่ะ นะคะ และใส่ลงไปนะคะประมาณ2ดอกนะคะให้เอากลีบดอกอย่างเดียวนะคะด้านในเราไม่เอานะที่เป็นเกสรนะคะแล้วเดี๋ยวเราเข้าไมโครเวฟกันค่ะ นี่นะคะ คนนิดนึง เบาๆนะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไมโครเวฟกันค่ะ เราก็จะได้นมสีฟ้าอย่างนี้นะคะเราตักออกกันค่ะ ดื่มก่อนนอนนะคะอย่างน้อยๆ1ชั่วโมงนะคะจะช่วยได้เยอะมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูสรรพคุณของนมอัญชันกันค่ะว่าดีอย่างไร
ค่ะการดื่มนมนะคะพร่องมันเนยนะคะหรือไขมันต่ำก่อนนอนสักประมาณ1ชั่วโมงนะคะจะช่วยนะคะได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะและที่สำคัญนะคะจะช่วยอาการต่อไปนี้ได้ค่ะ1ค่ะแก้นอนไม่หลับนะคะบางคนนอนไม่หลับเพราะรู้สึกหิวหรือไม่ว่าจะนอนไม่หลับด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะคะลองดื่มนมอุ่นๆสักแก้วนะคะเพราะในน้ำนมจะทิ้งโปรตีนที่ช่วยให้ร่างกายรู้สึกอิ่มนะคะอีกทั้งยังมีทริปโตเฟนกรดอะมิโนจำเป็นในการสร้างฮอร์โมนเซโรโทนินนะคะซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่ช่วยให้กระบวนการนอนหลับทำให้เราหลับง่ายนั่นเองค่ะข้อ2ค่ะเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงค่ะนมมีแคลเซียมสูงนะคะจึงดีต่อกระดูกข้อต่อนะคะช่วยลดความเสี่ยงของโรคไขข้อโรคกระดูกต่างๆนะคะ ข้อ3ค่ะเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ดีมากๆเลยนะคะนมจะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อเราได้ดีค่ะข้อ4ค่ะแก้ปวดหัวนะคะนอกจากนมมีแคลเซียมสูงแล้วนะคะในน้ำนมนะคะยังมีสารอีกหนึ่งตัวคือแมกนีเซียมอยู่มากพอสมควรค่ะซึ่งสารตัวนี้นะคะช่วยลดอาการปวดไมเกรนได้ค่ะหรืออาการปวดหัวชนิดต่างๆได้ดีนั่นเองค่ะและจะทำให้เรานอนหลับง่ายนั่นเองค่ะข้อต่อไปนะคะสำหรับสาวๆจะดีมากๆค่ะการดื่มนมอุ่นๆนะคะสักแก้วก็ในช่วงมีประจำเดือนจะช่วยเรา ลดอาการปวดประจำเดือนได้ค่ะเพราะในนมนะคะมีแมกนีเซียมสูงนั่นเองค่ะข้อต่อไปค่ะป้องกันอาการตะคริวนะคะสาเหตุที่ร่างกายเราเป็นตะคริวนะคะเพราะขาดสารอาหารจำพวกวิตามิน B แมกนีเซียมโพแทสเซียมนะคะซึ่งนะคะถ้าเรากินก่อนนอนบ่อยๆนะคะตัวนี้จะช่วยได้ค่ะข้อต่อไปนะคะป้องกันโรคหัวใจค่ะสารสำคัญในนมนะคะส่งผลในการป้องกันโรคหัวใจก็คือโพแทสเซียมนั่นเองค่ะซึ่งโพแทสเซียมมีส่วนช่วยคงระดับความดันโลหิตให้สมดุลค่ะต่อไปนะคะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายค่ะและข้อต่อไปนะคะปรับสมดุลการทำงานของลำไส้นั่นเองค่ะซึ่งบอกเลยว่าหนุ่มก่อนนอนนะคะ1ชั่วโมงดีจริงๆค่ะส่วนดอกอัญชันนะคะสรรพคุณมีเยอะนะคะนอกจากทำให้ผมดำแล้วนะคะยังช่วยบำรุงสายตาป้องกันอาการตาฟางตาแฉะและป้องกันโรคต้อกระจกได้นะคะซึ่งปัจจุบันนี้นะคะเราจะเล่นมือถือกันเป็นประจำนะคะทำให้โอกาสที่จะเป็นต้อกระจกได้ดีนั่นเองค่ะและในดอกอัญชันนะคะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงค่ะช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้นั่นเองค่ะ
คุณแล้วนะคะลองทำทานกันดูนะคะก่อนนอนนะคะช่วยได้เยอะเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี